นี่เป็นหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ที่ถูกพัฒนาให้ใกล้เคียงกับมนุษย์ ถูกนำมาจัดแสดงในงานประชุมหุ่นยนต์โลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่กรุงปักกิ่ง การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม งานในปีนี้มีทั้งการจัดประชุม งานแสดงหุ่นยนต์ และการแข่งขันหุ่นยนต์ ในงานนี้ผู้เข้าชมจะได้สัมผัสหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ที่หน้าตาละม้ายคล้ายคนดัง อย่างอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักวิทยาศาสตร์ชื่อก้องโลก รวมถึงการพัฒนาหุ่นยนต์ตามที่ต้องการ
我的长相做的，
อย่างหุ่นยนต์ตัวนี้ถูกออกแบบให้หน้าตาเหมือนกับผู้พัฒนา
就是现在任何人都可以按照他的长相，可以做一款就是
ผู้พัฒนาหุ่นยนต์บอกว่าเขาสามารถสร้างให้หุ่นยนต์มีหน้าตาสมจริง
他的克隆人一样，就是一比一机器人。
โดยใช้เวลาสร้างทั้งหมดสามเดือน
然后就是新的做就是三个月。
หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์รุ่นใหม่ๆ ถูกพัฒนาให้สามารถพูด ร้องเพลง เต้นรำ และแสดงออกทางสีหน้าได้ใกล้เคียงกับมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ อย่างนี้เป็นหุ่นยนต์บริการที่สามารถเสิร์ฟเครื่องดื่ม ผู้บริหารของ
是一个比较小的场景，
Ubitech Robotics บอกว่า
但是呢，它对手眼协调抓取啊，这个抓取的成功率
แม้ว่าการส่งกาแฟจะดูเหมือนเป็นงานง่ายๆ
啊，以及我们。
แต่ความท้าทายอยู่ที่การทำให้หุ่นยนต์มีปฏิสัมพันธ์เหมือนมนุษย์ ทั้งการใช้มือและการส่งสายตา งานประชุมหุ่นยนต์โลกในครั้งนี้มีบริษัทเข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แห่ง มีการจัดแสดงหุ่นยนต์มากกว่า ห้าร้อย รายการ แสดงถึงความก้าวหน้าและความสำเร็จของการพัฒนาหุ่นยนต์โดยนักพัฒนาชาวจีน